สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 เดือน 8 ปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันต่อนะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เรามาฝึกทำการบ้านไว้รอเนาะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับช่องของเราเราเป็นเพียงการอัปเดตทรงกราฟเท่านั้น เราแค่อยากจะพาทุกคนมาลองฝึกดูพฤติกรรมราคา แล้วก็ดูทรงกราฟฝึกทำการบ้านไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับ CPALL ค่ะ 46 บาท 25 สตางค์ผลประกอบการในไตรมาสที่ 2 ยังไม่อัปเดตออกมานะ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 46 บาทเนาะ Book Value per share อยู่ที่ 13 บาทค่ะ ราคาปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนหนัก แต่ว่าก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book เท่าไหร่ ทรงกราฟภาพรวมของเขาก็คือหันหัวทิ่มลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จะถือว่าต้นรอบก็ได้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังมาไม่ถึง worst case ของเรา 38-40 บาทค่ะ แต่ก็มีแยกขามาเหมือนกัน 41 บาท ตอนนี้ปริมๆอยู่ next station แนวต้านถัดมาที่เคยเป็นแนวต้านเดิมโซนประมาณ 50 บาทโซนนี้นะคะ เราให้เป็นแนวต้านด่านสำคัญ รอบนี้วัดใจค่ะ จะไปต่อหรือเปล่าในรอบนี้นะคะสำหรับ CPALL ค่ะ แล้วก็ส่วน CPF นะคะ 23 บาท 80 สตางค์ มาดูทรงกราฟของเขานี่บวกขึ้นมาแล้วนะ ก่อนหน้านั้นราคาโดนเทลงไป ก็ถือว่าลงมาต้นรอบเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ 17 บาทในช่วงต้นปี 2024 อยู่โซนนี้ ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ย่อ ย่อยังไม่หลุด 20 บาทลงมา ก็ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว next station ด่านหินค่ะ 25-26 บาทโซนนี้ ด่านวัดใจของเราค่ะ จะวิ่งมาปิดจ็อบท้ายรอบโซนประมาณ 33-34 บาทโซนนี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับ CPF ในรอบนี้ 144 บาทค่ะสำหรับ Delta ผลประกอบการก็อัปเดตออกมาแล้วในช่วงไตรมาสที่ 2 ปี 2025 นะคะ Asset ขยับเพิ่ม Liabilities ก็ขยับตาม และก็ Equity ขยับเพิ่มค่ะ รายได้ของเขาเนี่ยขยับเพิ่มเหมือนกันนะ จาก 42,000 ล้านมาอยู่ที่ 44,000 ล้านค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมาก ก็เลยทำให้ Net Profit ของเขาเนี่ยลดลงจากปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสที่ 2 อยู่ที่ 6,500 ล้าน พอมาปีนี้นะคะ เหลืออยู่ที่ 4,600 ล้านค่ะสำหรับ Delta ราคาปัจจุบันอยู่เท่านี้เทียบกับ Book Value per share อยู่หลักหน่วยนะคะทุกคนสำหรับ Delta เนาะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะโดนหนักแต่ก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่งจะแตกพาไปในช่วงที่เขาแบบ peak สุดๆเลยอะ่ะวิ่งมาแตะถึง 1,154 บาท แล้วก็แตกพามาอยู่โซนนี้นะคะ ในช่วงปี 2023 เนาะโซนประมาณ 70 ต้นๆ ค่ะ จากนั้นก็วิ่งทำ high ได้แค่ 119 บาท แล้วก็โดนเทลงมาแตะอยู่โซน 60 บาทนะคะ วิ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง best case ก็คือ 173 บาทในช่วงปลายปีที่แล้ว จากนั้นก็ลงมาอีกค่ะทำ new low กว่า 51 บาทนะคะ ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแล้ว ยังปริ่มๆโซนนี้อยู่ best case เราก็ยังให้ที่เดิม 170 บาทโซนนี้นะคะ ยังชะลออยู่ 140 บาท แนวต้านเดิมของเราเราให้เป็นแนวรับ หลุดเมื่อไหร่ก็ขยับมาแตะโซนนี้ค่ะ 118 120 บาท อย่าให้หลุดโซนนี้นะ แนวต้านเดิมเราให้เป็นแนวรับด่านสำคัญ หลุดมาเมื่อไหร่มีโอกาสมาตั้งต้นใหม่ 60 บาทต้นๆ โซนนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะสำหรับเดลต้าเนาะ ส่วน EGCO ค่ะ 114 บาท งบยังไม่อัปเดตออกมาเพราะว่าเราแอบไปดูแล้วนะคะ แต่ทรงกราฟของเขาคือเราชอบเหมือนกันนะ ทรงนี้หุ้นใหญ่ๆเนี่ยเวลาลงมาปรับฐานลึกๆเนี่ย แล้วเราไม่ได้เข้าในโซนท้ายรอบอะเนี่ยเรารอจนกว่าเขาจะปรับตัวดีดขึ้นมาได้นะคะ ทีเนี้ยมาดูกันว่าด่านสำคัญของเราที่เขาจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้เนี่ยอยู่โซนไหนบ้าง ล่าสุดเนี่ยเขาทำ new low อยู่ที่ประมาณ 85 บาท ยังมาไม่ถึง 80 บาทของเรานะคะ แล้วก็ worst case ในช่วงปี 2008 อยู่ที่ประมาณ 50 บาทค่ะ ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแตะแนวต้านขั้นที่ 1 และโซนประมาณ 108-110 บาท next station แนวต้านถัดมาก็คือ 128-130 บาท โซนนี้ ด่านนี้ยังไม่ถึงด่านวัดใจค่ะ ด่านวัดใจของเราขยับมาแตะโซนนี้ค่ะ 160 170 บาท ด่านวัดใจจะไปต่อแบบนี้หรือเปล่านะคะสำหรับ EGCO ก็คือโซนนี้แหละค่ะ ลงมาปรับฐานลึกมาก GPSC ค่ะ 36 บาท 25 สตางค์ ผลประกอบการอัปเดตออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย Asset ลดลง Liabilities ก็ลดลง แล้วก็ Equity ลดลงนิดหน่อยค่ะ รายได้ของเขาเนี่ยก็ลดลงตามนะ แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายก็ลดลงนิดหน่อยค่ะ แต่ว่า Net Profit ของเขาขยับเพิ่มนะ จาก 1,400 ล้านขยับมาแตะที่ 2,000 ล้านได้ค่ะ ในไตรมาสที่ 2 ของ GPSC มิน่าราคาขยับตัวขึ้นมานะคะ ขยับขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่ 36 บาทค่ะ ราคาปัจจุบัน 37 บาท ถือว่าใกล้เคียง book เลยนะสำหรับราคาปัจจุบันกับราคา book เขานะคะ PBV อยู่ที่ประมาณ 0.94 เท่าค่ะ ตัวนี้ก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD เช่นเดียวกัน 1 ปีมี 2 ครั้งจากสถิติที่ผ่านมานะคะ ในช่วงไตรมาสที่ 1 กับไตรมาสที่ 3 ค่ะ รอลุ้นเดือนกันยาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ GPSC ทรงกราฟนี่แหละค่ะ หันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน ในช่วงที่เข้ามาในตลาดแรกๆ ปี 2015 เนี่ยอยู่โซน 22 บาทเนาะ แล้วถ้าขยับมาดูในช่วงปัจจุบันก็คือเดือนเมษาปี 25 อยู่โซนเดียวกันเลยค่ะ 22 บาทมาตั้งต้นใหม่ ไม่แน่นะคะ รอบนี้ถ้าเขาผ่านด่านนี้ขึ้นมาแตะแนวต้านโซนประมาณนี้ได้ ในช่วงวิกฤตโควิดระลอก 2 เนี่ย 50 บาทแล้วไปต่อเนี่ยก็มีโอกาสวิ่งสวยมาปิดจ็อบท้ายรอบโซนประมาณ 80-90 บาทโซนนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะ นี่ลงมานอกรอบแล้วนะสำหรับ GPSC ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเกาะตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง Next Station แนวต้านถัดไป ถ้าผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้นะคะ ก็อยู่โซนประมาณนี้ค่ะ 48-50 บาทก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนกันกุลค่ะ ยังชะลออยู่ปล่อยไปก่อนละกันฮาน่าผลประกอบการน่าจะยังไม่อัปเดตออกมานะคะ ราคาปัจจุบันเนี่ยขยับขึ้นมานิดหน่อย Book Value per share อยู่ที่ 33 บาทค่ะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 22 บาท ถือว่ายังต่ำกว่า Book อยู่นะสำหรับฮาน่านะคะ แล้วก็หลุด ดัชนี Set HD ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราอัปเดตกันไป ลงมานอกรอบเหมือนกันนะ ในช่วงนี้ค่ะปี 2020 เนี่ย 18 บาท แต่ว่าปี 2025 หนักกว่า 14 บาทค่ะ ลงมาส่วนต่างคือประมาณ 4 บาทแล้วนะ Next Station ก็ยังให้ที่เดิมอยู่ตอนนี้ยังปริ่มๆแนวรับเดิมโซนนี้อยู่นะคะ เราให้เป็นแนวต้าน ผ่านไปได้ก็จะมาแตะโซนประมาณนี้นะคะ ที่เคยเป็นแนวรับเดิม เราให้เป็นโซนละกันเนาะ 38 ถึง 40 บาทค่ะ ผ่านไปได้ก็ขยับมานิดหน่อย 48 ถึง 50 บาทโซนนี้สำหรับฮาน่านะคะ ไม่แน่เหมือนกันค่ะ รอบนี้ลงมาทำ new low ลึกมากๆ แต่ถ้าเขาหลุดนะ หลุด 14 บาทเนี่ย gap ของเราก็คือในปี 2008 ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 10 บาทก็อาจจะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่มีแรงไปต่อเนาะ ส่วน IRPC ค่ะ ราคาก็ค่อยๆขยับปรับขึ้นมานิดหน่อย ผลประกอบการไตรมาสที่ 2 อัปเดตออกมาแล้ว รายได้ลดลงตามมาด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็ขาดทุน 2,000 ล้านนะคะสำหรับ IRPC ค่ะ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่โซนนี้ 97 สตางค์ Book Value per share คือ 3 บาทนะคะ โอ้โห ราคาปัจจุบันถูกกว่า Book เยอะมาก แล้วก็ทรงกราฟเนี่ยยังไม่มีวี่แววจะกลับตัวขึ้นไปได้เลยค่ะ ปี 2025 เนี่ยหลุดทุกวิกฤตจริงๆนะคะสำหรับ IRPC ถ้าจะวิ่งต่อก็ต้องผ่านด่าน 1.80 บาทถึง 2 บาทต้นๆโซนนี้กลับตัวเป็นขาขึ้นให้ได้ในรอบนี้นะคะ KBank 168 บาทผลประกอบการของหุ้นใน sector นี้น่าจะยังไม่อัปเดตออกมาจริงๆด้วย มาดูราคา book เขา เมื่อวานนี้เราดู BBL ไป 200 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมาขนาดนี้ แต่ราคาก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book เขาคือ 232 บาทนะ ราคาปัจจุบันอยู่เท่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ขยับปรับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ KBank XD เนี่ยจากสถิติก็คือ 1 ปีมี 2 ครั้งนะคะ ในช่วงไตรมาสที่ 2 กับไตรมาสที่ 3 ค่ะ รอลุ้นในช่วงเดือนกันยานะคะ วิ่งมาแตะแล้วค่ะทุกคน ยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้รอลุ้นจะยก high จาก 170 วิ่งมาแตะโซนประมาณ 180 ถึง 200 โซนนี้ แล้วไปต่อปิด job ที่ 230 240 บาทโซนนี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับ KBank เนาะเนี่ยแต่ใจเราอ่ะอยากจะให้หลุดสัก 140 ลงมารับเรา 130 บาทต้นๆโซนนี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อนะคะหุ้นในกลุ่มแบงค์เนาะแล้วก็ KCE ค่ะ 24 บาท 20 สตางค์ผลประกอบการยังไม่อัปเดตออกมาเหมือนกันค่ะทรงกราฟก็ทรงคล้ายๆกันเลยกับ ฮาน่านะคะ ตอนนี้แตะแนวต้านโซนนี้อยู่ Next Station แนวต้านถัดมาก็คือที่เคยเป็นแนวรับเดิม 38-40 บาท ส่วน KKP ค่ะ มาแตะแนวต้านโซนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ งบยังไม่อัปเดตนะคะ รอบที่ 2 ค่ะ หลังจากที่ลงมาแตะถึง 37-38 บาท แนวรับสำคัญของเราในช่วงกลางปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ย้อนมาก็คือถือว่าใกล้เคียงกับช่วงวิกฤตโควิดด้วย ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาแล้ว ด่านวัดใจค่ะ จะไปต่อไหม Next Station ก็อยู่ที่โซนนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 65 บาท Best Case ให้ที่เดิม 70-74 บาทโซนนี้นะคะสำหรับ KKP ไปต่อก็ได้ ลงก็ดียินดีมากๆนะคะ KTB ค่ะ 24 บาท ราคาก็ยังอยู่ปริมๆโซนนี้อยู่ยังไม่หลุดนะคะ มาดูราคา book ของ KTB กัน ถึงแม้ว่าจะบวกมาขนาดนี้ แต่ราคา book คือ 30 บาทนะคะทุกคน PBV อยู่ที่ประมาณ 0.74 เท่าอ่ะ ราคาปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าถูกกว่า book อยู่นะ แล้วก็ XD จากสถิติ 1 ปีมี 1 ครั้งในช่วงไตรมาสที่ 2 ค่ะ เดือนเมษายนนะคะ นี่ทะลุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะทรงกราฟเขาสังเกตดูค่ะ วิ่งขึ้นมาขนาดนี้ แต่ราคาก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book book ของเขาคือโซนนี้ค่ะ best case ของเรา 30 บาทนะคะสำหรับ KTB ในรอบนี้ ถ้าไปต่อไม่ไหว อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยชะลออยู่โซนเนี้ยนานให้โอกาสนานมากนะ ก่อนที่จะลงมาพักเหนื่อย อยู่ที่ worst case ของเราก็คือ 15 บาทโซนนี้แหละค่ะ ส่วน KTC ค่ะ 29 บาท 50 สตางค์ ผลประกอบการยังไม่อัปเดตนะ เราจับตาดูอยู่สำหรับ KTC เพราะว่าเขารักษามาตรฐานระดับรายได้กับ Net Profit เนี่ยทรงๆอยู่หลักนี้นะคะ 1,800 ล้านสำหรับ Net Profit ของเขาในช่วงไตรมาสที่ 2 ค่ะ ราคาปัจจุบันก็คือ 29 บาท 50 book คือ 14 บาทนะ ราคาถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นโดนเทไป แต่ก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book เท่าไหร่ค่ะ ภาพรวมของเขาก็คือโดนเทลงมาในช่วงเดือนมิถุนาเนาะ เจอข่าวสกัดดาวรุ่งนะคะ จะไปต่ออยู่แล้วเชียว ไปต่อไม่ได้นะคะทุกคนก็เลยลงมาแตะอยู่โซนนี้ 21 บาทค่ะ ถือว่าลงมาใกล้เคียงกับช่วงที่เขาแตะพามาด้วยสำหรับ KTC ตอนนี้กำลังจะก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและ Next Station แนวต้านถัดไปก็คือที่เคยเป็นแนวรับเดิมของเรา 38-40 บาทโซนนี้ที่เขากระโดดล่มลงมาแท่งแดงๆแบบนี้นะคะ และถ้าไปต่อด่านสำคัญอีกด่านหนึ่งที่เขาเคยทำไฮเอาไว้ก็คือ 50-52 บาทโซนนี้แหละค่ะ MK ปล่อยไปก่อนแล้วกัน OR เนี่ยขอดูงบหน่อยอัปเดตออกมาหรือยังนะคะ งบอัปเดตออกมาแล้วค่ะสำหรับ OR ราคายังไปต่อไม่ได้นะ แนวต้านถัดไปของเราคือ 14 บาทค่ะ ตอนนี้ Asset เนี่ยลดลง Liabilities ก็ลดลง Equity ขยับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ รายได้ลดลง ค่าใช้จ่ายลดลงนิดหน่อย แล้วก็ Net Profit เนี่ยลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเทียบดู 4 ปีย้อนหลังไตรมาสที่ 2 เขานี่คือลดลงเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ OR ค่ะ อย่างปี 25 ก็ลดลงมาอีกแล้ว 2,200 ล้านนะคะ OSP ค่ะ 18 บาท 40 สตางค์ ผลประกอบการยังไม่อัปเดต แต่ก็ยังอยู่กรอบล่างค่ะ ยังมาปริมๆแนวต้านโซนนี้อยู่ Next Station แนวต้านถัดมา ก็อยู่ที่ 25 บาทโซนนี้ ด่านสำคัญ ด่านวัดใจ จะไปต่อหรือเปล่านะคะสำหรับ OSP ปตท.ค่ะ 32 บาทยังเกาะอยู่ งบยังไม่อัปเดตนะคะ แต่หุ้นลูกเนี่ยก็ทยอยออกมาแล้วเนาะ ตอนนี้เราอัปเดตกันบ่อยแล้ว ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราอัปเดตแทบจะทุกวันค่ะ ส่วนสผ.ค่ะ ตัวนี้ก็อัปเดตงบออกมาแล้ว รายได้ลด Net Profit ก็ลดลงตาม XD ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ รอลุ้นอยู่ว่าหลัง XD ขึ้นเนี่ยจะลงมาทดสอบระดับแนวรับ 108 110 บาทของเราโซนนี้ได้หรือเปล่า ถ้าไปต่อเขาก็อาจจะย่อมาแตะโซนนี้นะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว ยินดีนะ 90 แล้วก็ 80 บาท worst case ของเรายินดีมากๆในรอบนี้สำหรับสผ.ค่ะ ส่วน GC 24 บาท ราคาก็ขยับขึ้นมาแล้ว แต่งบยังไม่อัปเดตนะ รอลุ้นอยู่ไตรมาสที่ 2 ปีนี้จะได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ราคานี่ก่อตัวขึ้นมาแล้ว 4-5 เดือนติดแล้วนะคะ ที่ยกไฮขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แต่ยังทำ new high ไม่ได้นะ ตอนนี้ยังเกาะอยู่โซนแนวรับในช่วงวิกฤตโควิดที่เขาแหยกขาลงมาค่ะ Next Station แนวต้านถัดมาก็อยู่ที่ประมาณ 30-32 บาทนะคะสำหรับ GC QH ยังอยู่ในโซนนี้ปล่อยไปก่อนละกันรวมถึงหุ้นราชค่ะ ยังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ งบก็ยังไม่อัปเดตออกมา สวัสด์อยู่ในโซนนี้งบยังไม่อัปเดตเหมือนกันค่ะ หุ้นในกลุ่มนี้ ส่วน SCB ค่ะทุกคนทำ New High ค่ะ ไม่ต้องสืบเลยงบยังไม่อัปเดต แต่ว่าราคาพุ่งทำ New High เป็นที่เรียบร้อย Next Station แนวต้านถัดมาในระยะสั้นๆของเราที่ให้กันเอาไว้เนาะ 135 แล้วก็ 140 บาทโซนนี้นะคะสำหรับ SCB ปล่อยไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราเทคไปตั้งแต่แบบแตะแนวต้านโซนนี้ของเราแล้ว แล้วก็ได้แต่ทำการบ้านไม่รอนะคะ ส่วน SCC ค่ะ XD ก็จะขึ้น 13 สิงหานี้แล้วราคายังเกาะอยู่โซนแนวต้านที่ 200 บาทของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ด่านสำคัญเหมือนกันนะคะ รายได้เนี่ยขยับเพิ่มตามมาด้วยค่าใช้จ่ายลดลงนิดหน่อย แล้วก็ไตรมาสที่ 2 ปีนี้เขาได้ Net Profit มาหลักหมื่นล้านค่ะทุกคน สังเกตถ้าย้อนไปตั้งแต่นี้ตั้งแต่ปี 2021 มาเนี่ย 17,000 ล้านแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะ หลักพันล้านอ่ะ แต่พอมาไตรมาสที่ 2 ปีนี้ขยับขึ้นมาได้แล้วค่ะ 17,000 ล้านนะคะ แต่ถึงแม้ว่าราคาจะบวกขึ้นมาขนาดนี้ ก็ยังมาไม่ใกล้เคียง book ค่ะ book คือ 289 บาทนะคะ XD 13 สิงหาจ่าย 28 สิงหาอยู่ที่ 2 บาท 50 สตางค์สำหรับครึ่งปีแรก SCC ปูนใหญ่นะคะ Next Station แนวต้านถัดมา 250 บาท ด่านหินด่านวัดใจที่เคยแหยกขาลงมานี่แหละค่ะ จะกลับตัวเป็นขาขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะ แสนสิริหุ้นในกลุ่มอสังหายังอยู่ในโซนนี้รวมถึงศุภาลัยด้วยนะ งบยังไม่ออกค่ะทุกคน ติดล้อก็ยังโดนเทอยู่นะ ส่วนทิสโก้ก็พุ่งขึ้นมาได้แล้วค่ะ และแล้วก็แตะแนวต้านที่ 100 ต้นๆ ได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับทิสโก้งบยังไม่อัปเดตแต่ราคาก็พุ่งมาแล้วนะคะทุกคน ปล่อยไปก่อนแล้วกันเนาะเขาอยู่กรอบบนอยู่ จับตาเป็น case study เอาไว้ค่ะ ส่วน TLI 10 บาท 70 สตางค์งบยังไม่อัปเดต ราคาก็ยังปริ่มๆ แนวรับแนวต้านอยู่โซน 10 บาทอยู่นะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ 9 บาท แล้วก็ worst case ตั้งต้นใหม่ 6บาท55 สตางค์ค่ะ แต่ถ้าจะไปต่อต้องผ่านด่านเนี่ย 12 บาทขึ้นมาทำไฮ 13 บาทโซนนี้ให้ได้ก่อนละกันนะสำหรับ TLI TOP ค่ะ 34 บาทก็บวกเขียวสดใสมาเหมือนกัน งบยังไม่อัปเดตนะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 34 บาท แต่ book คือ 73 บาทนะ คือเขาโดนเทมาหนักขนาดนี้นะสำหรับ TOP ค่ะทุกคนถ้าใครได้ทำการบ้านพร้อมกับเราจะเห็นเลยนะ ความแตกต่างของเขานะคะ XD ก็รอลุ้นค่ะในช่วงเดือนกันยาจะอยู่ที่เท่าไหร่ จากสถิติที่ผ่านมาทรงกราฟก็ถือว่าลงมาน็อกรอบต้นรอบเหมือนกันนะ หลุดในช่วงวิกฤตโควิดลงมาเนี่ยคือ 25 บาท ในช่วงวิกฤตโควิด แต่ว่าปี 25 เนี่ยลงมาแต่ 21 บาทค่ะ เกือบจะลงมา worst case ในช่วงปี 2008 แล้วนะ 17-18 บาทโซนนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เกาะตัวขึ้นมาแล้ว next station แนวต้านถัดมาที่เคยเป็นแนวรับเดิม 40-42 บาทค่ะสำหรับ TOP เราจับตาดูอยู่นะคะ ส่วน True ยังโดนเทอยู่นะคะ TTB 1บาท93 สตางค์ลุ้นเหมือนกันงบจะออกอยู่ที่เท่าไหร่ ยังไม่ออกมาค่ะ ราคาก็เลยยังแบบชะลอชะลอดูอยู่นะคะ จะมาแตะที่ 2 บาทแล้วมาต่อ best case ที่2บาท50 ได้หรือเปล่าในรอบนี้เราให้ best case สำหรับ TTB ค่ะ ส่วน TU นะคะ XD จะขึ้น 15 สิงหา ราคาก็บวกขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็งบเขาก็ออกมาแล้วด้วยเนาะที่เราเพิ่งจะอัปเดตกันไป รายได้ลดลงตามมาด้วยค่าใช้จ่าย แล้วก็ net profit เนี่ยทรงๆนะ 1,200 ล้านนะคะ รอลุ้นตลอดทั้งปีสำหรับ TU ค่ะ ราคาก็บวกขึ้นมาแล้ว แต่แนวต้านโซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม 12บาท80 ถึง 13 บาทต้นๆ ค่ะ Best Case ก็ยังให้ที่ 16 บาทโซนนี้ ด่านหินด่านวัดใจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นมาแตะโซนนี้ได้หรือเปล่านะคะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ